วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวครับ คูโบต้าครับ ตัวนี้ถ้าเกี่ยว อุ้มได้เต็มที่ก็ตันกว่าครับ ตันกว่ายี่ห้อคูโบต้าครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ โอ้ คล่องแคล่วครับ โอ้ อย่างแรงเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับ ตัวนี้มีตู้แอร์ครับ มีแอร์ด้วย เกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จถ่ายไม่ทันเลยครับ ถ่ายไม่ทันเลยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วข้างบนแล้ว ขึ้นมาใส่รถ กระบะนะครับเดี๋ยวตามขึ้นมาดูกันนะครับข้างบน ครับ นี่ครับท่อปล่อยข้าวครับ เขาอุ้มข้าวขึ้นมาครับเกี่ยวแล้วอุ้มอยู่ในตัวมันนั่นแหละ แล้วคราวนี้เขาจะมาปล่อยใส่เนี่ยครับ ปล่อยใส่รถจะมีรถรอรับครับ เนี่ยครับข้าวมันจะไหลออกจากท่อนะครับ นะครับ คล่องแคล่วว่องไวครับรุ่นนี้ สุดยอดเลยครับ ปล่อยก็ปล่อยเร็วนะครับ ปล่อยเร็ว ตัวนี้ถ้าอุ้ม เอาอุ้มข้าวเขาเรียกอุ้มข้าวนะครับถ้าเกี่ยวใส่รถนี่มันจะได้ประมาณตันกว่านะครับรุ่นเนี้ย เต็มที่ตันกว่านะครับน่ะเสร็จแล้วครับน่ะ แค่เดียวเสร็จละ ครับแค่นี้นะครับนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไอ้เขียนล้อเหล็ก ครับผม